ฝน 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 ฝนเดือนพฤศจิกามาแล้ว ปลายเดือนพฤศจิกา ฝน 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 ครึ้มทั่วเติบอยู่เด้ล่ะ ซ่อมเบิ่ง เป็นตาได้น้ำหลายบ่ วันเสาร์ที่ 6 โอ้ย 26 พฤศจิกา ฝนตก ฝนตก ยามแลง ยามแลง พอสมควรอยู่ สังเกตเบิ่งเป็นตาตกโดนบ่ ซ่อมเบิ่ง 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 เดี๋ยวออกไปซ่อมเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน มาแล้ว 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 แค่นี้แต่บ่ค่อยลม ได้น้ำอยู่เด้ล่ะ มีน้ำไหลอยู่ ตรงๆ บรรยากาศยามแลงๆ วันที่ 26 พฤศจิกา ฝนมาประมาณ 5 โมง ทางอื่นตกบ่นอ ทางนี้ตก ทางบ้านบักมี่ตก แต่ว่าฟ้าก็แจ้งอยู่เป็นบางส่วนอยู่เด้ล่ะ พู้นนะ บางส่วนฟ้าก็แจ้ง แน่ เซาแล้ว นึกว่าสิตกโดน คือสิเซาแล้วล่ะ เบิ่งทรง